เป็นไทรอยด์ต้องผ่าตัดกลืนแร่ไหม อย่าเพิ่งคิดนะคะว่าต้องผ่าตัดหรือว่ากลืนแร่แค่เพราะว่าเป็นไทรอยด์จริงๆแล้วนะคะ คนที่ต้องผ่าตัดหรือว่ากลืนแร่เนี่ยต้องมีอาการแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะก้อนโตไว ข้อสองค่ะกลืนลำบาก ข้อสามค่ะสงสัยว่าเป็นก้อนมะเร็งไทรอยด์ ไทรอยด์สูงหรือไทรอยด์ต่ำนะคะ ถ้าไม่รีบดูแลปล่อยไว้อาการอาจแทรกซ้อนนะคะ จนไปถึงขั้นผ่าได้เลย หนึ่งแนะนำนะคะให้เสริมค่ะในสิ่งที่ร่างกายของเราขาดนะคะ อย่างเช่นวิตามิน ดี สาม zinc amino acid เบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งในตัว เพอร์ แคป ตัวนี้นะคะ รวบรวมไว้หมดแล้วนะคะ ลดการอักเสบค่ะ เสริมในส่วนของภูมิคุ้มกัน ลดการพึ่งยาเยอะนะคะ แล้วก็เสี่ยงมากขึ้นค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่มีอาการไทรอยด์อยู่ อยากเปิดใจฟื้นฟู พิมพ์คอมเมนต์นะคะ อาการเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะมาแนะนำวิธีการฟื้นฟูไทรอยด์เพิ่มเติมให้ค่ะฝากกดติดตามกดใจเซฟคลิปไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ